สวัสดีวันเสาร์ที่ 12 ธันวาคมครับ ขอแนะนำทุกท่านมาพบกับทีเด็ด 3 ดาว ทีเด็ดที่จะจัดเน้นๆตามความชัวร์ของเกมฟุตบอลในค่ำคืนนั้น โดยพวกเราจะเน้นคัดคู่ที่มีโอกาสประสบความสำเร็จในการลงทุนสูงสุดมาแนะนำให้เพื่อนๆครับ และพวกเราจะขอขอบคุณสปอนเซอร์อย่าง UFO 88 ผู้สนับสนุนให้พวกเราสามารถทำคลิปนี้ออกมาได้ครับ หากเพื่อนๆสนใจสามารถแอดไลน์มาได้ที่ @3god หรือสามารถคลิกลิงก์ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ คู่แรกนิวคาสเซิลยูไนเต็ดพบกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียน เกมนี้ถือหางทางเจ้าบ้านครับ เนื่องจากฟอร์มในปีนี้ดูจะเก่งกับบอลเน้นรับซะจริงๆ แม้ตัวพวกเขาเองจะเป็นบอลรับและรอสวนก็ตาม ซึ่งถ้าหากดูในเกมที่เจอกับบอลบุกเป็นพายุ รับไปสักพักพวกเขาก็กำแพงแตกและก็แพ้ไปในที่สุดครับ แต่การมาเจอกับทีมอย่างเวสต์บรอมที่ยังหาฟอร์มเก่งไม่เจอ ตัวคุณภาพผู้เล่นก็เป็นรอง ประสบการณ์ของกุนซือที่เก่งในการพาทีมขึ้นชั้น แต่ก็ถูกไล่ออกอยู่บ่อยครั้ง จึงมองว่าเกมนี้ทางสาลิกาดงมีทีเด็ดในเกมรุกมากกว่าครับ ยิ่งการได้ตัวคัลลัมวิลสันมาถือเป็นอีกดีลที่สุดคุ้มในปีนี้เลยทีเดียว เสียอย่างเดียวคือทางแม็กซ์แมงเจ็บยังไม่หาย แต่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาครับ ด้วยราคาที่ต่อเพียงปอปอ เกมนี้ให้ความมั่นใจในระดับ 2 ดาวครับผม คู่ที่ 2 เป็นดอร์ทมุนด์พบกับสตุตการ์ดเกมนี้ขอแนะนำทางเจ้าบ้านดีกว่าครับ เนื่องจากหากเทียบคุณภาพของทั้ง 2 ทีมแล้วต้องบอกว่าห่างกันคนละทุ่ง ทีมหนึ่งคั่วแชมป์มาตลอดในหลายปีหลัง แม้จะไม่สมหวังเลยก็ตามทีครับ ส่วนอีกทีมเพิ่งเลื่อนชั้นกลับมาสู่ลีกสูงสุด แต่ก็ต้องยอมรับว่าทำผลงานได้น่าชื่นชมจริงๆครับ ยิ่งทางดอร์ทมุนด์จะขาดผู้เล่นตัวหลักหลายคน โดยเฉพาะในลายของฮาแลนด์ที่จะลดความน่ากลัวในแนวรุกของทางเสือเหลืองไปพอสมควรครับ แต่ด้วยสไตล์การเล่นของทางม้าขาวเอง ไม่ใช่ทีมที่จะมาเน้นรับและรอสวนให้เสียศักดิ์ศรีครับ จึงมองว่าบอลแบบนี้มักตัดสินกันที่ความเฉียบคมในแนวรุกมากกว่า และยิ่งหากทางสตุตการ์ดพลาดทีอาจจะโดนบอลเร็วของดอร์ทมุนด์เล่นงานจนต้องร้องขอชีวิตเลยทีเดียว เชื่อว่าเกมนี้เจ้าบ้านน่าจะชนะไปได้ครับ อย่างแย่ก็น่าจะชนะสัก1ประตู ดังนั้นแม้จะเสี่ยงไปหน่อย แต่ก็ขอแนะนำทางเจ้าบ้านครับผม ด้วยความมั่นใจในระดับ 1 ดาวครับ คู่สุดท้ายเป็นเรอัลมาดริดพบกับแอตเลติโกมาดริด เกมนี้ขอแนะนำทางฝั่งทีมเยือนบ้าง ต้องบอกว่าฟอร์มในช่วงหลังนั้นเป็นทัพตาหมีที่ดูดีกว่าเยอะครับ เพราะนักเตะแต่ละคนที่เสริมทีมมาเมื่อปีก่อน เริ่มซึมซับแท็กติกของเอลโชโลได้ดีวันดีคืนครับทำให้การผลัดใบตัวหลักในปีก่อนนั้นไม่เสียเปล่าจริงๆ ยิ่งทางราชันชุดขาวในช่วงหลัง อาศัยโชคพาทีมเก็บแต้มมาได้แบบขยิบขย่อน ส่วนผู้เล่นตัวหลักแต่ละคนก็ดูจะโรยราครับ ไอที่หวังมาเยอะอย่างอาซาก็ไม่ปัง ดาวรุ่งที่หวังจะให้ขึ้นมาทดแทนได้ก็ทำได้ไม่ดีครับ ยังต้องอาศัยทั้งคาริมเบนเซม่า โทนี่โครส และเซกิโอรามอสเหมือนเดิม ไม่ต่างจากเมื่อ 4-5 ปีก่อนเลยครับ และด้วยสไตล์การเล่นของทางเรอัลมาดริดเอง เกมรุกดูจะไม่มีใครอันตรายเท่าไหร่ ไม่น่าจะสามารถเจาะเกมรับของทางแอตเลติโกมาดริดที่ปีนี้พวกเขาเสียประตูในลีกเพียงแค่ 2 ลูกได้ สำคัญที่สุดคือราคาที่ออกมา ดันให้เกียรติเจ้าบ้าน โดยให้ทางชุดขาวต่ออยู่ปอปอครับ มองแล้วเกมนี้ ทางแอตเลติโกมาดริดไม่น่าจะแพ้ อย่างแย่จริงๆ คือบุกมาเสมอแบบจืดๆ เพราะกองหน้าตีนบอดเท่านั้นเองครับ ดังนั้นเกมนี้ขอแนะนำทางทีมเยือนดีกว่าครับ ด้วยความมั่นใจในระดับ 3 ดาวไปเลยครับผม จบลงเรียบร้อยนะครับสำหรับทีเด็ดฟุตบอลในวันนี้ของพวกเราทีมงานทีเด็ด 3 ดาว เพื่อนๆที่ชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ